สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะใหม่จะมาพูดถึงเรื่องการบวชนะคะเป็นสาเล่เนาะสาเล่คืออะไรนะคะถ้าเป็นภาษาไทยก็เรียกว่าสามเณรีนะคะสามเณรีนั่นเองนะคะการบวชหรือว่าการเป็นสามเณรีนะคะทางเชียงตุงนะคะถามว่าคนเชียงตุงมีการบวชแบบนั้นไหมไม่มีนะคะส่วนมากจะเป็นพี่น้องชาวเมียนมานะคะที่บวชตั้งแต่เด็กๆเนาะจากที่เรา พูดคุยหรือว่ากับสามเณรีเนาะที่ผ่านมานะคะเราได้คุยนะคะการสื่อสารกันก็ค่อนข้างจะลำบากนะคะเพราะเขาก็ไม่รู้ภาษาเราเราก็ไม่รู้ภาษาเขานะคะ สื่อสารกันลำบากมากก็เลยได้ข้อมูลมาเพียงเล็กน้อยนะคะไม่ได้เจาะลึกถึงข้อมูลการปฏิบัติอะไร อย่างนี้นะคะก็คือได้ข้อมูลมานิดหน่อยนะคะจากการบวชก็คือบวชตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะเพราะว่า ส่วนมากเนาะส่วนมากจะเป็นบวชเนาะที่มาบวชนี่ใหม่ไม่แน่ใจว่ามาจากที่ไหนบ้างหรือว่าแต่ใหม่ที่ใหม่กับน้องหอมหนุ่มมาได้พูดคุยก็คือมาส่วนมากจะมาจากบ้านเด็กกำพร้าแบบนี้นะคะคือ ไม่มีผู้ปกครองดูแลนะคะแล้วก็เขาก็จะบวชตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะตั้งแต่อายุ5ขวบขึ้นไปเลยนะคะสามารถที่จะบวชเป็นสามเณรดีเนาะได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะบิณฑบาตได้ด้วยนะคะบิณฑบาตกับพระเณรหรือว่าพระ ตามประเพณีหรือว่าตาม วันสำคัญนะคะอย่างเช่นวันมาฆบูชาตักบาตรเทโบหรือว่าวันพระใหญ่นะคะที่เราเห็น ในวันงานในวันที่ผ่านมาวันนั้นนะคะวันวิสาขบูชาอะไรใช่ไหมคะก็คือวันพระใหญ่วัน สำคัญแห่งหนึ่งนะคะก็เราก็จะไปเห็นตามงานเนาะเขาก็จะไปบิณฑบาตหรือว่าไปรับบิณฑบาตกับญาติโยมนะคะก็อันนี้คือเป็นประเพณีของเชียงตุงหรือว่าเป็นประเพณีของชาวเมียนมานะคะ ถามว่าเชียงตุงกับเมียนมานี้วันพระเดียวกันไหม ไม่ใช่นะคะวันพระของเมียนมาก็จะสมมติว่าวันพระเมียนมาวันนี้นะคะพรุ่งนี้ถึงจะเป็นวันพระของคนเชียงตุงนะคะประเพณีวัฒนธรรมก็จะแตกต่างกันนะคะทำไมถึง สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้เนาะก็คือว่าเราต่างคนต่างอยู่นะคะต่างคนต่าง มีประเพณีวัฒนธรรมเนาะก็จะมีวัดเมียนมาเนาะวัดไทยใหญ่นะคะอยู่ที่เราว่าจะเลือกเข้าวัดไหนแค่นั้นเองนะคะก็ถ้าเป็นวัดของเมียนมาก็จะมีชาวเมียนมาชาวพุทธเนาะก็เข้าไปปฏิบัติธรรมเข้าไปสวดมนต์ถือศีลอะไรแบบนี้นะคะถ้าเป็นของไทยใหญ่หรือว่าของคนเชียงตุงหรือว่า เนี่ยถ้าเป็นวันพระก็เราก็ไปทำบุญที่วัดก็จะมีประเพณีการสวดมนต์การอะไรต่างๆนะคะก็จะแตกต่างกันไปนะคะถึงจะเป็นประเทศเดียวกันเนาะ ก็จะต่างกันตรงที่ประเพณีวัฒนธรรมการสื่อสารการพูดคุย กันแบบนี้นะคะเชียงตุงเนี่ยก็เป็นทุก ในประเทศเนาะก็จะเป็นเมืองพุทธนะคะส่วนมากเนาะจะถือศาสนาพุทธนะคะแล้วสิ่งที่เราเห็นนั่นก็คือ จะเป็นแม่ชีเนาะแม่ชีนะคะตั้งแต่เด็กๆนะคะถ้าเป็นประเทศไทยก็เราก็จะเห็นเนาะเป็นแม่ชีนะคะที่โกนผมหรือว่าใส่ชุดขาวนะคะ ถามว่าเชียงตุงคนไทยขืนคนไทยใหญ่แบบเนี้ยมีการบวชแบบนั้นไหมส่วนมากไม่ค่อยเห็นนะคะไม่ค่อยเห็นจริงๆแต่อาจจะมีก็ได้นะคะที่ไปบวชแบบนั้นส่วนมากจะเป็น ผู้สูงอายุหรือว่าอยาก จะบวชอยากจะอยู่ใน ปฏิบัติธรรมในวัดอะไรเนี้ยอาจจะมีนะคะแต่ว่าตั้งแต่ใหม่เกิดมานะคะใหม่ก็ยังไม่เคยเห็นมีชาวเชียงตุงหรือว่าคนไทยขืนไทยใหญ่ที่แบบบวชเป็นแม่ชีหรือว่าโกนผมแบบนั้นไม่ค่อยเห็นจริงๆนะคะแต่อาจจะมีก็ได้เนาะ ค่ะแล้วก็คือการปฏิบัติหรือว่าการถือศีล ของสามเณรีเนาะก็ไม่แน่ใจว่าเหมือนประเทศไทยไหมนะคะถ้าเป็นเชียงตุงเนาะเพราะว่าเรา อย่างที่ไม่พูดนะคะการสื่อสารหรือว่าการพูดคุยค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นประเทศไทยเนาะการบวชแบบนี้การบวช สามเณรีแบบนี้เนาะก็จะต้องถือศีล6ข้ออย่างเคร่งครัดนะคะเป็นเวลา2ปีเนาะ ถ้าหากศีลขาดข้อใดข้อหนึ่งนะคะก็จะต้องเริ่มนับใหม่นะคะนับใหม่เหมือนทำใหม่ๆเนาะต้องเริ่มนับเวลาใหม่ นั่นเองนะคะเนาะ เขาบอกว่าเมื่ออายุครบ20ปีแล้วนะคะก็จะต้องเป็น บวชเป็นสามเณรีเนาะและสิกขามานาก่อนนะคะแล้วจึงจะบวชเป็นพระภิกษุณีนะคะก็คือถ้าเป็นประเทศไทยเนาะจะเป็นแบบนั้นเนาะแต่ว่าถ้าเป็นประเทศเมียนมาเนี่ยใหม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาปฏิบัติยังไงเขาถือศีลข้อไหน6ข้อเหมือนกันไหมตรงนี้คือไม่รู้นะคะต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดใหม่หาข้อมูลมาได้อะไรมา ก็คือจะมาบอกให้ทุกคนรู้บอกข้อมูลตรงนี้ให้ทุกคนรู้อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ คือตามที่เราพูดคุยในวันนั้นนะคะเขาบอกว่า เขามาจากที่เด็กกำพร้าเนาะบ้านเด็กกำพร้าแล้วก็ได้มาบวชนะคะอยู่ที่ท่าขี้เหล็กนั่นเองเนาะท่าขี้เหล็กก็คือเขาก็จะมาเหมือนมาทำกิจที่เชียงตุง พักหนึ่งแบบนี้นะคะแล้วก็ การตักบาตรหรือว่าการ บิณฑบาตที่นี่นะคะสำหรับสามเณรดีเนาะเราก็จะเห็นนะคะในช่วงเวลากลางวันเราก็จะเห็นช่วงเช้าเราก็จะเห็นนะคะแต่ว่าในช่วง ตอนประมาณเที่ยง 10 โมง 11 โมงเนี่ยเราจะเห็นการบิณฑบาตอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยเราส่วนมากจะไม่ค่อยเห็นเนาะแม่ชีบิณฑบาตหรือว่าแม่ชี แบบบิณฑบาตตอนช่วงกลางวันแบบนี้เนาะเราจะไม่ค่อยเห็นนะคะแต่ถ้าเป็นที่เชียงตุงนะคะจะเห็นนะคะทุกคนถ้ามาเชียงตุงก็จะได้เห็นอยู่แล้วเนาะ การบิณฑบาตแบบช่วงกลางวันแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นพระเนาะบางครั้งก็เห็นแล้วนะช่วงเวลา กลางวันแบบนี้ช่วงเวลาเที่ยงอะไรเนี่ยเราก็จะมีการเห็นพระบิณฑบาตอยู่นะคะ แล้วก็ในช่วงเช้าก็ช่วงเช้าเนาะช่วงเช้ากับช่วงกลางวันแบบนี้เรา จะเห็นบ่อยแล้วก็เห็นประจำนะคะอันนี้คือเป็นประเพณีของวัฒนธรรมของชาวเมียนมา ก็เป็นได้นะคะเพราะว่าเชียงตุงของเราไม่มีแม่ชีเนาะไม่มีแม่ชีถ้ามีก็จะมีการปฏิบัติธรรมชั่วคราวนะคะอย่างเช่น เข้าพรรษาออกพรรษาแบบนี้แล้วก็เราก็จะมีการ ปฏิบัติธรรม ในช่วงหนึ่งเนาะช่วงเดือนไหนก็ไม่รู้ไหมก็จำไม่ได้นะคะจะมีปฏิบัติธรรมอยู่ประมาณ10วันนะคะที่วัดเขมินหรือว่าวัดจอมคำนั่นเองนะคะก็ผู้คนนะคะอย่างเช่นแม่ใหม่เนี่ยก็จะไปเข้าทุกปีเลยนะคะไปปฏิบัติแบบ ปฏิบัติธรรมชั่วคราวเนาะประมาณเป็นเวลา10วันเท่านั้นเองนะคะเราก็จะเห็นแบบนั้นเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นวันสำคัญอย่างเงี้ยก็จะมีการใส่ชุดขาวเนาะไปสวดมนต์หรือว่าชุดนักศึกษานะคะไปสวดมนต์ตามวัดนะคะสวดอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะคะ โอเคค่ะก็ตามนี้นะคะที่เราเห็นเนาะก็ทุกคนน่าจะสงสัยนะคะน่าสงสัยว่าที่ใส่ชุดสีชมพูหรือว่าผ้า เขาเรียกว่าผ้าอะไรผ้าปาดบ่าเป็นสี ฟ้าแบบนี้นะคะคืออะไรแบบนี้นะคะทุกคนอาจจะสงสัยเพราะว่าในประเทศไทยไม่ค่อยมีแล้วก็ไม่ค่อย ได้เห็นเนาะแต่ว่าจะมีก็มีที่ประเทศเมียนมาหรือว่าประเทศอื่นไม่แน่ใจนะคะถ้าเห็นก็เห็นที่เชียงตุงบ้างเนาะ อันนี้คือประเพณีวัฒนธรรมของชาวเมียนมากับ ชาวเชียงตุงก็จะแตกต่างกันค่อนข้างเยอะอยู่นะจากที่ดูมาเนี่ยวันพระก็คือยังไม่ตรงกันเนาะวันพระของพม่าก็จะสมมุติว่าวันนี้เป็นวันพระของพม่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันพระของ ชาวเชียงตุงชาวไทยใหญ่อะไรแบบนี้นะคะเนาะอันนี้ก็คือเราจะเห็นความแตกต่างกันตรงนี้แล้วนะคะที่เขาบวชเนี่ยประมาณ6ขวบเองเนาะอย่างที่เราพูดคุยมาเนี่ย6ขวบแล้วก็บวชขึ้นไปเป็น ต่อไปขั้นตอนต่อไปนี้ใหม่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าบวชยังไงเนาะบวชแล้วก็มีวิธีการบวชมีวิธีการถือศีลประวัติยังไงบ้างแบบนี้นะคะถ้าเราอยากรู้ว่าเราต้องไปที่วัดเนาะที่วัดแล้วก็ไป สอบถามหรือว่าเป็นแม่ชีแบบที่มีเขาเรียกว่าอะไรที่มีอายุหน่อยแบบนี้เนาะถึงจะรู้ข้อมูลตรงนี้นะคะแต่การที่เราจะไปแบบนี้คือเขาก็ไม่รู้ภาษาเราเราไม่รู้ภาษาเขาอย่างนั้นแหละเราก็เป็นมันก็ลำบากเนาะลำบากต่อการสื่อสารค่อนข้างมากนะคะเราก็เลยไม่ ได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
ရှင်းနဲ့သီလရှင်ဝတ်တာက3လရှိပြီ3လ
อ๋อคนนี้ก็บวชมาได้3 ปีแล้ว
3 ปีอันนี้อายุก็คืออ่ะ
อายุ อายุที่นี่เนาะ8 ปี
8 ปีอ่ะ
อายุ8 ปี
โอ้ยแสดงว่าบวชตั้งแต่ไม่ถึง10 ปีก็บวชแล้ว
ใช่เพราะว่าใช่ใช่
บวชตั้งแต่เด็กๆเลยเนาะ
ใช่เพราะว่าไม่มีผู้ปกครองดูแลไง
อ๋อเพราะว่าเชียงตุงเนี่ยการเรียนการศึกษาเนี่ย ถ้าเข้าระบบนะคะก็จะเป็นภาษาพม่าเนาะส่วนมากก็เรียนจบบ้างไม่จบบ้างแบบนี้นะคะอย่างเช่นน้องหนุ่มเนี่ยก็คือพอที่จะรู้สื่อสารกันได้บ้างแบบนี้แต่การพูดการอะไรเนี่ยมันก็ค่อนข้างลำบากจริงๆนะคะเพราะว่าน้องหนุ่มเรียนประมาณ ตอน10เนาะตอน10ตกก็คือม.6 ตกนั่นเองนะคะไม่ต่อปริญญาตรีนะคะเพราะว่าเรียนจบแบบเรียนตกหลายหลายครั้งแบบนี้ก็เลยไม่ได้เรียนต่อส่วนใหม่อ่ะเรียนแค่ตอน5เองนะคะก็คือ ชั้นที่5เนาะก็คือป.6 นั่นเองนะประมาณป.6 นะคะประมาณนั้น แล้วก็ไม่ได้เรียนต่อเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยคือคนเชียงตุงอ่ะไม่ค่อยนิยมจะเรียนภาษาพม่าเท่าไหร่ถ้า มีความคิดว่าถ้าเรียนไปแล้วเนี่ย ถ้าเรียนไปแล้วนะคะก็คือเอามา ทำงานอะไรไม่ได้แบบนี้นะก็คือมีความคิดแบบนี้นะคะก็ออกมาช่วยพ่อแม่ทำงานอาจจะดีกว่าแบบนี้นะคะเรียนจบไปก็ไม่มีงานอะไรทำนะคะก็คิดแบบนี้ก็เลยไม่ได้เรียนต่อนั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าเราคิดในทางที่กว้างกว่านี้นะคะเราจะรู้ภาษาเขาหรือว่าจะรู้ภาษาพม่านะคะไม่ว่าจะเป็นประเทศพม่านะคะก็คือจะอยู่ในรัฐฉานเนาะจะเป็นชนเผ่าหนึ่งที่ไม่ใช่เมียนมาเนาะไม่ใช่ชาวเมียนมานั่นเองนะคะแต่ว่าอยู่ในประเทศเมียนมาเนาะ ก็คือรัฐฉานก็คือคนไตนั่นเองนะคะที่มีภาษาประเพณีวัฒนธรรมเป็นของตัวเองนะคะถึงจะอยู่ในประเทศพม่าแต่ว่า ไม่ได้พูดภาษาพม่านั่นเองนะคะทุกคนอาจจะสงสัยเนาะถ้าเราไปที่ประเทศไทยใช่ไหมเขาก็ถามว่าเป็นคนอะไรนะคะเป็นคนพม่านะคะแล้วพูดภาษาพม่าไม่ได้ยังไงนะคะก็คือทำไมถึงพูดภาษาพม่าไม่ได้เขายังสงสัยนะคะสงสัยมากๆเลยก็เพราะว่าเราไม่ใช่เป็นเชื้อชาติพม่าเนาะคะเราเป็นเชื้อชาติไทยใหญ่หรือว่าเชื้อชาติไตนั่นเองนะคะก็เลยมีการสื่อสารกันไม่ดูไม่คือมัน พูดง่ายๆก็คือไม่ใช่ภาษาเรานั่นเองนะคะเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าทุกคนคิดเห็นอย่างไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมนะกดไลค์และก็กดแชร์กด Subscribe ให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะแล้วไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะแล้วใหม่ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะสู้ๆไปด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ เป็นยังไงเนาะสถานการณ์โควิดระบาดหนักนะคะก็ขอให้สู้ๆไปพร้อมกันนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะไว้พบกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ